ตำรวจเอกธนาพันธ์ ประดุงการนะครับผู้กำกับ สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาร่วม ในกิจกรรม หรือทาง โรงเรียนได้จัดให้เป็นโครงการฝึกอบรม เจ้าพนักงาน พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ เกี่ยวกับ กฎหมายตัวใหม่ จริงๆแล้วก็เป็นกฎหมายที่ที่เราใช้กันมานานแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งกฎหมายตัวนี้ก็ทาง ข้าราชการตำรวจก็ได้ถือ เป็นกฎหมายที่เรา นำมาใช้เกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับเด็กนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ที่ละเอียดอ่อนนะครับการดำเนินการ อย่างของตำรวจเองเนี่ยก็ ถ้าเป็น ไม่ว่าจะเป็น ผู้เสียหายที่เป็นเด็กหรือ ผู้ต้องหาหรือผู้กระทำความผิดที่เป็นเด็กเนี่ยเราก็จะมี หลัก หลักเกณฑ์กระบวนการ ในเรื่องของการสอบสวนบ้างในเรื่องของการจับกุมบ้าง ในเรื่องของการดำเนินการต่างๆในกระบวนการของกฎหมายในหน้าที่ของตำรวจนะครับก็จะมีการสอบสวนที่ที่ต้องใช้สหวิชาชีพ ก็ เป็นที่ทราบนะครับว่าเด็กเนี่ยเป็นเป็นเหมือน ผ้าขาวนะครับเรา เราต้องเอ่อ ให้ความอ่อนโยน กับกับกลุ่มของน้องๆเด็กๆแล้วก็ ทุก ขั้นตอน ต้องต้องถือเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของของเด็กและเยาวชน ซึ่ง จะเป็น ผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งในอนาคตนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นการลงนามในความร่วมมือร่วมกันนะครับของทางสถานศึกษาแล้วก็ทาง สถานีตำรวจ ในพื้นที่ของกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่ก็จะมีอยู่ด้วยกันแปด สถานีนะครับ ก็ อาจจะวันนี้ก็ถือว่าได้เป็นการลงนามร่วมกัน แล้วก็จะได้ถือว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติ ให้เกิด ความมีประสิทธิภาพในการดำเนินการเกี่ยวกับเด็ก อย่างผมเองเนี่ยใน พื้นที่สน.ลาดพร้าวเองเนี่ย ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับนักเรียนตีกัน ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ที่เราจะต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ควบคุม ถ้าเด็กเอง เอ่อนำมาใช้เนี่ยถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็ เป็นเรื่องของความผิด แต่ก็จะมีวิธีการขั้นตอน การดำเนินการในรูปแบบของเด็กนะครับก็ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่วันนี้เราได้มา มาอบรมให้ความรู้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ ให้รู้ถึง อำนาจหน้าที่ รวมถึงบทบาทไม่ว่าจะเป็นของทาง ทางอาจารย์เองทางตำรวจเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นการเปิด ให้ เราได้ มารู้บทบาทและก็การทำงานประสานงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในในการดำเนินการเกี่ยวกับเด็กก็ขอบคุณทางท่านผอ.บางกะปิครับท่านดร.วินัยที่ได้ให้เกียรติทาง กองบังคับการตำรวจนครบาลสี่นะครับแล้วก็ น้องๆที่เป็นรองผู้กำกับ จาก แปดสถานีที่ได้มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็เป็นการให้ความสำคัญ กับเด็กและเยาวชนนักศึกษา ของเรานะครับก็อยากให้เป็น แนวทางแล้วก็เป็นโมเดลที่สร้างให้เกิดความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับ ทาง สำนักงานเขตพื้นที่ต่างๆและรวมถึงสถานีตำรวจทั่วประเทศไปด้วยกันครับขอบคุณครับ